วันที่ 4 มิถุนายนผมก็ได้ลงพื้นที่กับทางผู้บริหารท้องถิ่นที่ผ่านมาทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ โพสต์สีแล้วก็ ของ กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ท่านผู้ว่ามีอำเภอป่าติ้วซึ่งท่านก็ติดภารกิจสำคัญ ช่วงเช้าเนี่ยฝนก็ยังตกต่อเนื่องฐานที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเช่นเดียวกัน สถานการณ์น้ำพื้นที่ขออนุญาตทิศใต้ติดต่อกับตำบลทุ่งมนอำเภอ
เจ๊ผมอะเจ๊จำเนียนน่ะเออเจ๊จำ
นี้ใช่ไหมหมู่สองตรงนี้ใช่ไหมที่แยกอ่ะ
ขวานี่จะเป็นลำเซบายเล็กนะครับมันจะเล็กกว่า
โทษนะ มึงเอา ครับชี้กำนันชี้เอาชี้มาเอา
หมู่3จะไม่ท่วมบ้างครับ
สายแรกก็จะผ่านไปไหลผ่านไปในพื้นที่ตำบลโพไซและตำบล ศรีฐาน แล้วก็จะไหลลงไปลงที่ อันนี้คือ ที่เดินหาเมื่อวาน
หัดทำไป ต่อไปผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แกเอามือถือ
แต่ว่ามันไม่ขึ้น แล้วก็จิ้มตรงหมายเลข
ที่บ้านเซที่ว่าเป็นลำเซบายที่แยก
ทำพยาบาล
ออกมาครับมันจะมี
ของเขาวางกับของอะไรนะวัดเลยว่าระดับน้ำตรงนี้ปกติเขาใช้แบบแมนนวลเลย เขาไปทาสีขึ้นมาเลยอันนี้ปกติ
อันนี้สะพาน
แสดงว่าไม่แสวงหาเลย
บ้านเรา
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
อะไร
ของคำเขื่อนแก้วสิตรวจของตรวจของทรายมูลกับ
ที่บน
นั้นก็มีวิธีทำหมด
ก็มาทำอยู่ก็มา
แล้วก็ วางคน
สะพานสะเก็ด
เฝ้า เขาให้เติมระดับรทกเข้าไปเนี่ยที่ทรายมูลเนี่ยรทกเขาอยู่ที่รทกอันนี้ถ้าต่ำกว่ารทกคือเท่าไหร่3 เมตรคือเท่าไหร่ถ้างง การเรียนรู้ง่ายๆ จับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใส่รถปิกอัพ ไปดูเลย ดูระดับที่เป็นเวลาเช้ามาดู
แสดงว่าทางวัด
ที่ น้ำมากขึ้นแสดงว่า น้ำปลายทางเยอะละมันเอ่อแต่มาเนี่ยอำเภอผมเนี่ย เวลา อันนี้คือตัวที่หนึ่ง
บ้านกลาง ใช่ครับไหน อันนี้ซึ่งหมายถึงว่าลำเซบายไหม
ใช่ไม่สะพานตัวนี้อยู่ไหน
ลำ นี่ไปหน่อยหนึ่ง นี่ฝาย
มันก็ไปดูฝายนี้ก่อน
ครับ
ไปดูฝายนี้แล้วไปดูสะพานแล้วไปดูฝาย เดี๋ยวบอก อบต.ก็ได้ว่าให้ไปดู
วันพฤหัส
ตรงนี้มีสตาฟเกตอยู่ข้างในแต่ว่าแค่เรายังไม่ได้ทำการลิง
อยู่ตรงไหนของชลประทานเนี่ยเขา ก็ดูครับ ตรงนั้นแล้ว
ใช่ครับ
อยู่เหนือบ้านกุดติ่งนิดหนึ่งครับใช่ครับ
เชียงเชงอันนี้เป็นเขตรอยต่อระหว่าง
ขยายพื้นที่ เพราะมารับ
อันนี้ลำเซใหญ่ของเราที่เข้ามาที่เราไปดูตรงว่ากลางวันอยู่ตรงนี้ นี่ครับตรงสะพานที่เรายืนตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ไปดูฝาย อยู่แถวๆประมาณตรงไหนเนาะมันมีบอก
มือเดียว